วันพุธที่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ไซมอนโดรันเตเดพระราชโอรสที่คาดว่าซ่อนตัวอยู่ในพระเจ้าชาร์ลที่สามและคามิลล่าปาร์เกอร์โบล ชี้ให้เห็นถึงความคล้ายคลึงกันอย่างโจ่งแจ้งระหว่างพระองค์กับกษัตริย์เนื่องจากพระองค์ต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคมะเร็ง ไซมอนโดรันเต้เดลูกชายที่ซ่อนเร้นของชาร์ลที่สามและคามิลล่าปาร์เกอร์โบกำลังพาดหัวข่าวอีกครั้งเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมบนบัญชีเฟซบุ๊กของเขา ชาวออสเตรเลียวัย ห้าสิบแปด ปีได้แชร์รูปถ่ายของทั้งคู่และชี้ให้เห็นความคล้ายคลึงของพวกเขากับสมาชิกสองคนในราชวงศ์อังกฤษในคำบรรยายภาพฝ่ายหลังเขียนว่าข้อดีเมื่อพวกเขาขึ้นเป็นกษัตริย์และราชินีก็คือ เรามีภาพอีกมากมายที่จะเปรียบเทียบจากมุมที่ต่างกันก่อนจะกล่าวเสริมอีกว่าเนื่องจากกษัตริย์ทรงป่วยด้วยโรคมะเร็ง รูปร่างหน้าตาที่คล้ายคลึงกันระหว่างพวกเขาก็ยิ่งมีกลิ่นหอมมากขึ้นยิ่งชาวลดน้ำหนักหน้ามากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งดูเหมือนฉันมากขึ้นเท่านั้น เพื่อเป็นการเตือนใจหลังจากการผ่าตัดต่อมลูกหมากเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์พ่อของวิลเลียมและแฮร์รี่ได้ประกาศว่าเขาป่วยเป็นมะเร็ง สามีของคามิลล่าปาร์เกอร์โบจึงระงับคำมั่นสัญญาและการปรากฏตัวต่อสาธารณะของเขาไว้ชั่วคราวเพื่อปฏิบัติตามการปฏิบัติของเขาอย่างสุขุมรอบคอบ หลังจากพักผ่อนไปนานกว่าสองเดือนในวันอังคารที่วันที่สามสิบเมษายนนี้ลูกชายของอลิซาเบธที่สองผู้ล่วงลับก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งโดยไปที่ศูนย์รักษาโรคมะเร็ง มะเร็งของพระเจ้าชาร์ลที่สามข้อความสนับสนุนจากลูกชายที่ถูกซ่อนเร้นของเขา ในวันที่หกกุมภาพันธ์ไม่กี่วันหลังจากการประกาศเรื่องมะเร็งของพระเจ้าชาร์ลที่สามไซมอนโดรานเต้เดย์ได้ส่งความปรารถนาให้กษัตริย์ทรงฟื้นตัวโดยเร็วในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อเจ็ดนิวส์ ในที่สุดฉันหวังว่าเขาจะหายดีโดยเร็วฉันไม่ต้องการให้เกิดอะไรขึ้นกับเขาฉันอยากให้ความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันออกมาจากปากของเขามากกว่าการตรวจ ดี เอ็น เอ เป็นเวลาหลายปีมาแล้วที่ชาวออสเตรเลียพยายามพิสูจน์ว่าเขาเป็นบุตรชายของคู่บ่าวสาวจริงๆและได้เรียกร้องให้ตรวจ ดี เอ็น เอ จากพวกเขาโดยไม่มีการตอบสนองแม้ว่าเขาจะพยายามหลายครั้งก็ตาม ไซมอนโดรันเต้เดย์ยังได้ตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเจ้าชายแฮร์รี่เพื่อพิสูจน์ความเชื่อมโยงของเขากับราชวงศ์อังกฤษในที่สุด